นะคะ นี่ระบบการให้น้ำนะคะ ฉะนั้นท่านจะทำเงินเดือนทำงานทำธุรกิจอะไรก็เรื่องของท่านท่านก็ทำไปเห็นไหมฮะเฮียคุยวันหนึ่งใช้เวลาเยอะไหมในการปลูกกล้วย ทำอะไรบ้าง
ก็คือเราก็เสียเวลาในการว่าที่เปิดน้ำนี่ก็ อ่าสิบไร่เนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกินจากยี่สิบหรือสามสิบนาที ถ้าเราเดินสายวางสายเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โหยี่สิบนาทีเหรอความจริงสิบนาทีก็พอแล้วนะเนี่ย
หัวมันเล็ก
อ่ะนะคะเห็นไหมฮะ
ครับนี่ฮะระบบน้ำ
ระบบน้ำนะคะเดินสาย พี อี มาแล้วก็กดลงไปหัวนี้ห้าสิบสตางค์ค่ะ นะคะห้าสิบสตางค์ เห็นไหมฮะ ซื้อที่ไหนไม่ได้มาสั่งอาจารย์พัชนีค่ะสำหรับลูกค้านะคะ เนี่ยกดลงไปมันก็ออกเลยนะคะก็ประมาณวันหนึ่งให้สิบห้านาที
ครับผม
ครึ่งชั่วโมงนานไป นะคะสิบห้านาทีเช้าสับสวิตช์ขึ้นตัวเราไม่ต้องมาเดินรถ นะคะพอเย็นสักบ่ายสามโมงสี่โมง
ครับ
ให้อีกครั้งหนึ่งจบแล้ว
ครับ
แล้วทำไงคะปุ๋ยให้กี่วันครั้งสิบห้าวัน
อืม ถ้าปุ๋ยทางใบก็น่าจะเป็นเจ็ดวันนะครับ คือเป็นอาหารเสริมทางใบนะเจ็ดวัน
แล้วปุ๋ยเม็ดล่ะ
ปุ๋ยเม็ดก็สิบห้าวันครับ
อ่าก็สิบห้าวันหว่านปุ๋ยเม็ด
ครับผม
สูตรเสมอสิบห้า แล้วก็ทางใบก็ฉีดเจ็ดวันจบแล้ว
ครับผมครับ
นอกนั้นไม่มีอะไรก็ดูแลหญ้า
ครับ
นะคะหญ้าก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเนี่ย
ครับคือก็คือถ้ากล้วยเราโตแล้วแข็งแรงนะหญ้าพวกนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าหญ้าอะไรก็แล้วแต่จะเตี้ยกว่ากล้วยครับ
ค่ะนะคะตอนนี้ถ้าเราจะปลูกมะเขือปลูกพริก
ครับ เราก็ต้องกำจัดเป็นแปลงเป็นร่องไป
อ่า
แล้วก็ปลูกโดยรอบๆน้ำเนี่ยฮะ
อืม เห็นไหมฮะเวลาให้น้ำเนี่ยนะคะปลูกพริกพริกก็ได้น้ำให้ปุ๋ยมะเขือพริกก็ได้จากเอ่อกล้วย
ครับ กล้วยครับผม
อ่าเห็นไหมฮะอ่าผลพลอยได้
ผลพลอยได้ครับ
เอาไม่ต้องเอาอะไรหรอกคุณเอ่อคุณเฮียกุย
ครับ
เอ่อพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆที่โลเท่าไหร่สามสี่ร้อยใช่ไหม
สองร้อยกว่าบาทสามร้อยครับ
สองร้อยกว่าบาทนี่ออกจากไร่นะคะ
ครับผม
ออกจากไร่ฉะนั้นก็ปลูกได้กี่พันไม่ต่ำกว่า
เป็นอ่าเป็นเป็นพืชเสริมฮะ พืชหลักคือกล้วย
อืม
นะครับ
สองสามพันต้นนะคะ
ครับผม
ได้เห็นไหมฮะนี่ระยะห่างแล้วอีกอย่างหนึ่งพริกขี้หนูสวนหรือพวกพริกเนี่ย
ครับ
โดยมากเขาต้องใช้สแลมถูกไหมฮะ
ฮะฮะ
แต่ของเราไม่ใช้สแลม
มีล้มกล้วยครับ มีล้มกล้วย
เราใช้ร่มกล้วย
เมื่อกล้วยเราเรานั่นน่ะเออคือเริ่มแตกใบดีอะไรดีนี่คือระยะของแค่ช่วงเนี้ยมันปลูกได้ประมาณเดือนฝ่าๆนะฮะ คือยังไม่ได้ตั้งต้นสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนี้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คือ อ่า คือมันมีการลมลมแรงตีใบแตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะ การขนย้ายไกลนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะฟื้นตัวช้านิดนึง
แต่ถ้ากล้วยเริ่มมีร่มใบ
ครับผม
ก็ปลูกลงพริกได้เลยนะคะ
ครับ ใช้เวลานิดนึงช่วงที่
เนี่ยนะคะ ระหว่างต้นเนี่ยมันก็ห่างประมาณสี่เมตร
คน ครับผม
นะคะสี่เมตรเราก็ลงอับ อันนี้ลงมะนาว อันนั้นลงมะละกอ
ครับผมได้หมดละ
อันนั้น อาจระหว่างตรงกลางลงถั่วฝักยาวลงอะไรก็
ครับ
พริกขี้หนูอะไรก็โอ้โหเก็บของพวกนั้นขายได้ก่อนด้วย
ครับ
นะคะ ขายได้ก่อนกล้วยนะคะ
อืม ครับผม
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ